วันนี้ขอพูดถึงเลขตัวหนึ่งซึ่งมักจะมีเด็กที่เข้าใจผิดกันเยอะมาก ขอซูมตัวใหญ่ๆเลย ก็คือลบสองยกกำลังสิบเอ็ด เด็กๆครับ เด็กๆฟังพี่ป๊อปฟังดีๆนะครับ คุณพ่อแม่ฟังได้นะครับ สองยกกำลังสิบเอ็ดอ่ะเอางี้ เวลาเรามีเครื่องหมายบวกลบคูณหารเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำถ้ามันไม่มีวงเล็บเนาะเราต้องทำพวกตระกูลคูณหารก่อน เพราะฉะนั้นเจ้าตัวเนี้ยมันคืออะไร มันคือสองคูณกันสิบเอ็ดตัว มันคือสองคูณกันสิบเอ็ดตัวใช่ปะแล้วเจ้าลบมาทีหลังก็คือปะลบเข้าไปข้างหน้า มันคือสองคูณกันสิบเอ็ดตัวแล้วปะลบเข้าไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นคำตอบออกมาตอบติดลบหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์พี่ป๊อปอยากให้เราเข้าใจความหมายนะเด็กๆเอาใหม่อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งถ้าพี่ป๊อปยกตัวอย่างลบสองยกกำลังสามมันคืออะไรมันคือลบของสองคูณสองคูณสอง เข้าใจปะ แต่ถ้าพี่ป๊อปเป็นลบสองทั้งหมดกำลังสามมันคืออะไรมันคือลบสองคูณลบสองคูณลบสองพี่ป๊อปมันไม่ได้ซีเรียสคำตอบแต่พี่ป๊อปซีเรียสความคิดว่าหนูอะเข้าใจมันถูกต้องจริงหรือเปล่าอันนี้คือจุดที่สำคัญมากสำหรับเด็กม หนึ่งที่หนูมักจะผิดกันเลยนะครับดังนั้นอย่าผิด